ในเรื่องนี้มันจะไป co กับ unit vector โอเคป่ะ unit vector หรือว่า vector หนึ่งหน่วย ถ้าบนแกน x เนี่ย ถูกป่ะ มันก็จะเป็นตัวตัวแปรของมันก็คือตัว i สวมหมวก ถูกไหมครับ ถ้าอยู่บนแกน x แต่ถ้าอยู่บนแกน y ก็จะเป็นตัว j สวมหมวก แต่ถ้าเป็นแกน z เนี่ย ก็คือตัว k สวมหมวก เราจะใช้ตัวแปรเหล่านี้ใช้กันนะครับ แต่ว่าในที่นี้คือพี่อยู่บนแกน x ถูกไหมครับ ก็จะเป็นตัว แปดสิบสอง ก็คือตัว i สวมหมวก โอเคนะ ต่อไปพี่จะหาบนระนาบของแกน y ช้าไปบอมนะ พี่จะปืดเดียวเลย Find center of mass มีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วาย หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง วาย สอง บวกกับ เอ็ม สาม วาย สาม ส่วนด้วย m รวมนะครับ หาได้หาก่อนเลยนะ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ดูให้ดีนะ วาย หนึ่ง ของเราล่ะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ถูกไหม เพราะว่าอยู่บนระนาบของแกน y ปุ๊บ อยู่บนระนาบของแกน y ปุ๊บ เนี่ย พิกัดตรงนี้คือ ศูนย์ ถูกไหม y เป็น ศูนย์ พี่ก็เลยแทนค่าเข้าไป สอนโปรเจคเตอร์มันลำบากอย่างเงี้ยแหละ ต้องเลื่อนกระดาษไปเลื่อนกระดาษมา มันไม่ดีเลย ถือว่าน้องๆดูชีตเอานะครับ เอ็ม สอง ของเรามีค่าเท่ากับ สองจุดห้า วาย สอง ของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์ ถูกปะ เอ็ม สาม ล่ะ เอ็ม สาม มีค่าเท่ากับ สามจุดสี่ แต่คราวนี้ เอ็ม สาม มันไม่ใช่ ศูนย์ อีกต่อไปแล้ว มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ดูในชีต <laughs> หาได้นะ ลองหาไหม ทำไมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย m รวม m รวมของเราคือ หนึ่งจุดสอง บวก สองจุดห้า บวก สามจุดสี่ ถูกไหม มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง สบายสบายครับ วิชา Center of Mass ไม่มีอะไรครับ อ่ะ ถ้าพี่เก่ง Center of Mass นะ ในมหาลัยอ่ะ มันจะมีสอบที่ออกแน่ๆอ่ะ จานกลม เออ เดี๋ยวเราจะเรียนกัน จานกลม ก็ตัวนี้ได้ศูนย์ถูกไหม ตัวนี้ได้ศูนย์ สามจุดสี่คูณร้อยยี่สิบ เท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยแปด
สี่ร้อยแปด หารกับ เจ็ดจุดหนึ่ง ถูกปะ ได้ประมาณแป๊บนึงนะครับ อืม ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หก หรือ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หก แล้วกัน แต่ว่าเราพิจารณาอยู่บนแกน y ถูกไหม ก็ต้องเป็นเวกเตอร์ j ใส่หัว อืม อืม โอเคนะ ดังนั้นระบบตรงนี้หรือว่า system of particle ตรงนี้ พี่จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับ ก็คือเวกเตอร์ r center of mass มีค่าเท่ากับบนพิกัดแกน x ก็คือ แปดสิบสองจุดแปดสอง i บวกกับพิกัดแกน y ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หก j เข้ามาเดิม ได้ละ ดังนั้นจะเสร็จยัง เปลี่ยนนะ ดังนั้น ก็จะเห็นว่าไอ้จุด center of mass ของเราเนี่ย ก็คือจุดเนี้ย ถ้าบนพิกัดของเราอ่ะ เราก็จะได้แล้ว มันอยู่ที่ แปดสิบสองจุดแปดสอง i ถูกไหม ก็ประมาณนี้ บวกกับ ห้าสิบ เท่าไหร่นะ ห้าสิบเจ็ด ก็ขึ้นมาจาก ห้าสิบ หน่อยนึง ก็ลากไปจุดตึ๊ดๆ จุดกึ่งกลางเนี่ย ตัดกันกันพอดี ก็คือ center of mass ของเรา ของสามตัวเนี้ย center of mass อยู่ตรงเนี้ย จุดเนี้ย อืม เนี่ย ประมาณเนี้ย โอเคป่ะเอ่ย โอเคนะ ต่อไปเราจะขึ้นในเรื่องของ solid body หรือว่าไอตัวแผ่นกลม พี่เปลี่ยนเลยนะครับ สมมุติว่าเรามีมวลแผ่นจานอยู่แผ่นหนึ่งถูกไหมครับ อันนี้มันแผ่นจานกลมนะ จุดศูนย์กลางของระบบก็จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของมวลพอดีถูกไหม ก็คือจุดเนี้ย อยู่ตรงนี้พอดีก็คือจุด center of mass ของมวลระบบตรงเนี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่สมมติว่าพี่ดึงให้จุดกึ่งกลางมวลตรงเนี้ยมีรัศมีเป็น สอง อาร์ แล้วกัน อาร์ สอง หรือ สอง อาร์ เนี่ยแหละ แล้วสมมุติว่าพี่ดึงเอา พี่ทำวงกลมอีกวงกลมหนึ่ง สมมุตินะ มีรัศมีเป็น R ถูกไหมครับ แล้วดึงไอ้ตรงเนี้ยออกมา ดึงมันออกมา ดังนั้นมันก็จะเกิดรูโหว่ของไอ้จุดแผ่นกลมนี้เกิดขึ้นถูกไหม อ่า อ่า มันก็จะเกิดรูโหว่ขึ้น ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่วาดรูปให้มันสวยขึ้น มันเป็นรูโหว่ Center of Mass ของมวลตัวเนี้ย ก็จะเปลี่ยนไปละ มันจะเปลี่ยนไปละ Center of Mass ของมันจะไม่อยู่ตรงจุดกึ่งกลางของมันละ มันจะขยับ ขยับลงมาแล้วนะครับ ขยับไปทางไหน ขยับไปด้านเนี้ย อืม จุด Center of Mass เนี่ย จะเลื่อนออกมา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเลื่อนออกมาเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องนี้อืม โอเคนะ วาดรูปก่อนละกัน ก็เดี๋ยวพี่วาดรูปใหม่เลยนะ รูปแบบนี้แหละ อืม ถ้าอันไหน ก็จะมีวงกลมอยู่หนึ่งวง ให้เขียนเป็นพิกัด อันนี้คือจุดศูนย์กลาง คือ y นี่คือ x อ่า โดยที่รัศมีของมันมีค่าเท่ากับ สอง อาร์ รัศมี โอเคนะ แล้วพี่จะเจาะไอ้วงกลมตรงเนี้ย โดยตรงนี้แล้วกัน อีกหนึ่งวง เจาะนะครับ เจาะวงกลมออกมา โดยที่รัศมีตรงเนี้ยเป็น R โอเคนะ เจาะแล้วดึงมันออกมา ก็เราจะคราวนี้เห็นว่าเราจะพิจในเรื่องของ Center of Mass เนี่ย เราจะพิจารณา สอง มิติถูกไหมก็คือ Y C O M กับ X C O M แต่ว่า Y C O M เนี่ย เราจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันอยู่ที่พิกัดเดียวกันทางระนาบ แต่ว่า X C O M จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น พี่จะคิดเฉพาะ X C O M เท่านั้น โอเคนะ จากสูตร X C O M มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย โดยที่นิดหน่อย นิดหน่อย พี่กำหนด เขาเรียกว่าพี่กำหนดจานตรงนี้ก่อน จานตรงนี้พี่จะให้เป็นว่า plane แล้วกัน plane โอเคนะ โดยที่ไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าพี่ให้เรียกว่าเป็น plane A โอเคป่ะ ตรงเนี้ยกำหนดตัวแปรนิดหน่อย ตรงเนี้ยที่พี่จะดึงออกมา เขาเรียกว่า plane B โอเคไหม เป็น A กับ B มวลดังนั้นก็จะเห็นว่ามวลก้อนใหญ่ๆเนี่ยคือ A ถูกไหม แล้วเราจะดึงไอ้มวลก้อนเล็กๆก็คือ B เนี่ยดึงออกมา โอเคนะ ดังนั้น x center of mass ของเรา เปลี่ยนแปลงก็จะได้เป็น M A X A บวกกับ M B X B ส่วนด้วย M A บวกกับ M B เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ สักครู่นะแป๊บนึง ไอ้เรื่องเนี้ยมันต้องค่อยๆมองอะพี่อธิบายยาก ต้องค่อยๆมอง แต่ว่า โอเคนะ ต้องค่อยๆพิจารณาไปทีละจุดอะ อืม คราวนี้ แต่ว่าตรงจุดครั้งแรกนะครับ ดูให้ดีนะ ตรงจุดครั้งแรกอะ x center of mass จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลางมวลถูกปะ x center ดูที่ระบบรวมๆกันนะ x center of mass จะอยู่ที่จุดกึ่งกลางมวลถูกปะดังนั้นอ่ะพี่จะแทนไอ้ตัว x center of mass ตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะว่ามันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางมวลอยู่ โอเคนะ ค่อยๆไล่ดูนะ แทนเท่ากับศูนย์ปุ๊บ จะเห็นว่า เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี เนี่ย ถ้าเราตบขึ้นไปเนี่ย มันก็จะได้มีค่าเท่ากับศูนย์อยู่ ถูกไหม ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่ เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ บวกกับ เอ็ม บี เอ็กซ์ บี โอเคนะ ค่อยๆมองนะ พี่ตบไอ้เจ้าตัว เอ็ม บี เอ็กซ์ บี หรือว่าไอ้ตัวเพนตัวเนี้ย ไปอีกฝั่ง ตบไปอีกฝั่งถูกไหม ตบไปอีกฝั่งมันก็จะติดลบ เอ็ม บี เอ็กซ์ บี ส่วนด้วย เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ โอเคนะ ต่อไปฝั่งนั้นนะ แล้วพี่ย้ายไอ้ตัวเนี้ย โอเคนะ ย้ายตัวเนี้ยไปข้างล่าง ก็จะได้เป็น เอ็กซ์ บี เท่ากับลบ ย้ายลบไปด้วย เอ็ม เอ ส่วนด้วย เอ็ม บี คูณกับ เอ็กซ์ เอ โอเคนี้ยาก อธิบายไงดีอ่ะ ต่อนะ ความหนาแน่นเชิงพื้นที่ ถ้าระบบตัวเนี้ย หรือว่าไอ้ลูกกลมตัวเนี้ย มันจะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าความหนาแน่น พี่ เอ็กซ์ พี่พูดมาจากความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามแบบ คือความหนาแน่นเชิงเส้น ความหนาแน่นเชิงพื้นที่ แล้วก็ความหนาแน่นเชิงปริมาตร โอเคป่ะ แต่ในที่เนี้ยเราจะสอนในเรื่องของความหนาแน่นเชิงพื้นที่ ถูกป่ะ ตัวแปรของมัน ตัวอะไรวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่หาตัวแปรก่อน มี lambda อ๋อนี่ ตัวแปรของมันก็คือตัว sigma sigma ครับ ตัวเนี้ย sigma ก็คือความหนาแน่นก็คือมวลต่อพื้นที่ ถูกไหม ก็คือ M ต่อด้วย A จากตัวนี้นะ น้องจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย คือมวลก้อนเดียวกันถูกไหม ความหนาแน่นเชิงพื้นที่ก็จะมีค่าเท่ากัน ค่อยๆมองนะ ดังนั้นพี่ก็จะบอกว่า M A M ห้อยด้วย A เนี่ย ส่วนด้วย A ห้อยด้วย A มีค่าเท่ากับ ก็คือมวลของก้อน A เนี่ย ต่อพื้นที่ของก้อน A เนี่ย มีค่าเท่ากับมวลของก้อน B ต่อด้วยพื้นที่ของก้อน B เนี่ย จะมองยากนิดนึง ใช้ความเข้าใจ ไปไปช้าๆ โอเคนะ เสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ต่อนะ เฮ้ย พี่บอกเปล่าวะ เฮ้ย พี่บอกผิดแน่เลยอ่ะ น้องๆ พี่บอกผิดอ่ะ แก้นิดนึงได้ไหมอะ ได้นะ ก็ตัวแปรมันผิด ตัวแปรมันผิดนิดหน่อย ก็สมมติว่าตัวนี้ plane A มันคือ plane รวมถูกป่ะ มันไม่ใช่ตัวนี้ plane A มันคือ plane รวม สมมติว่า plane A นี่คือ plane B ถูกป่ะ ถ้าเราดึงมันออกมา เราเรียกจะว่าเราจะเรียกว่า plane X อีกอันหนึ่ง สมมติ ดูใหม่นะ ดูใหม่นะ เรื่องนี้มันยากอยู่ พี่งง อันนี้คือ plane X ขอโทษ มองไม่เห็น อันนี้สมมติว่านี่คือ plane X ถูกป่ะ plane X คือ plane ที่ดึง plane B ออกมาแล้วนะ โอเคป่ะ แก้นิดนึงนะ plane X คือ plane ที่ดึง plane B ออกมาแล้ว ดังนั้นตรงนี้คือจะเป็นรูโหว่ถูกป่ะ ดังนั้น center of mass ของมันอะเวลไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ plane B มันคือ X โทษ ขอโทษ เปลี่ยนนิดนึง มันคือ X เพราะว่าเวลาเรารวม center of mass ตรงเนี้ย เอาไอเอาเจ้าตัว x กับตัวเจ้าตัว plane B เนี่ย มารวมกัน มันก็จะได้เป็น plane A ทั้งหมดถูกป่ะ เอา x กับ B เนี่ย มารวมกัน ก็จะได้เป็น plane A ทั้งหมด ถูกไหม เออเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนิดนึง งงไหม งง เอาใหม่ เอาใหม่ reset reset สมมุติเอาใหม่เอาใหม่วาดใหม่เลย อันนี้คือ A นี่คือก้อนเต็มๆ ถูกปะโอเคนะ คือก้อนเต็มๆ ต่อไปพี่ก็จะมี plane B ก็คือตรงนี้ก้อนหนึ่งถูกปะแล้วเราจะดึง plane B ออก ก็จะได้อีก plane หนึ่งออกมา ก็คือ plane x ที่มีรูโหว่โอเคปะ plane x ที่มีรูโหว่แต่ถ้าเมื่อไรที่ plane x บวกกับ plane B ก็จะได้เป็น plane A ที่ก้อนเต็มๆ ถูกไหมมันต้องบอกอย่างนี้ พี่ขอโทษเห็นไหมบอกแล้ว พี่บอกว่าพี่สอนครั้งแรก พี่ยังพูดไม่ถูก อืม โอเคนะ ดังนั้น center of mass ของมันน่ะ ก็จะเปลี่ยนจาก M A X A ก็คือเอ้ยต้องเป็น M D M B X B เพราะว่ามันรวมกันระหว่างตัว plane x กับตัว plane B โอเคป่ะ M B X B เขียนใหม่ เขียนใหม่เลย ใหม่ เละเละ M M B X B บวกกับ M X X X ก็คือ plane ของมวล x กับมวล b บวกกัน ส่วนด้วย M B บวกกับ M X อ่าแล้วพี่ก็บอกว่า center of mass ของมันเป็นศูนย์ถูกไหมอ่ะไล่นะ M B X B บวกกับ M X X X โอเคป่ะ เพราะเราเวลาเราตบตัวปุ๊บ มันก็จะเป็นศูนย์แล้วพี่ก็ย้ายฝั่งชี้ตัวนั้นไปขวาแล้วพี่ก็ย้ายฝั่ง เป็นลบ mx xx เท่ากับ mb xb แล้วพี่ก็ตบไอ้เจ้าตัวนี้ออกไป ตบเจ้าตัว mx ออกไป ก็ได้เป็น xx เท่ากับ mb ส่วนด้วย mx ติดลบด้วย xb อ่ะพี่ย้ายฝั่งตบติดลบ แล้วพี่ก็ขึ้นว่าตัวซิกมาถูกไหม ก็คือมวลต่อพื้นที่ ไล่นะ พี่ไล่นะ ซิกมามีค่าเท่ากับมวลต่อพื้นที่ ความหนาแน่นนั่นเอง ความหนาแน่นเชิงพื้นที่ แล้วพี่ก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือระบบเดียวกัน ถูกไหม ความหนาแน่นจะต้องเท่ากัน ดังนั้นพี่ก็เลยได้เป็นว่า M B ต่อ A B ก็คือความหนาแน่นบนตัวเนี้ยไอ้เจ้า plane B ตัวเนี้ยก็คือมวลต่อพื้นที่เนี่ยของตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ mx ส่วนด้วย ax ก็คือมวลของเจ้าตัวเนี้ยคูณกับส่วนด้วยพื้นที่ของไอ้เจ้าตัวเนี้ย ax เนี่ยโอเคนะไล่นะดู pattern นี้นะครับ ดูที่ pattern นี้นะพี่ก็จะเอาตบ เอ็ม บี เอ้ย เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยไปย้ายอีกฝั่ง ตบ เอ บี ไปอีกฝั่ง ก็จะได้เป็น เอ็ม บี ต่อ เอ็ม เอ็กซ์ เท่ากับ เอ บี ต่อ เอ เอ็กซ์ โอเคป่ะ ถึงนี้แล้วนะ เอ บี ก็คือพื้นที่ของ B ถูกป่ะ เอ บี คือพื้นที่ของ B พี่รู้อยู่แล้ว พาย r กำลังสอง ถูกป่ะ เรารู้ว่ารัศมีตรงเนี้ยมันคือ r แต่ว่า เอ เอ็กซ์ เรายังไม่รู้ โอเคป่ะ เอ เอ็กซ์ คืออะไร เอ เอ็กซ์ ก็คือพื้นที่ของเจ้าตัวนี้ถูกไหม ก็คือพื้นที่ของเจ้าตัว A ลบกับพื้นที่ของเจ้าตัว B ตัวเนี้ย เฮ้ยขอโทษ ไม่เตือนเลย พื้นที่ของเจ้าตัว A ลบกับพื้นที่ของเจ้าตัว B ก็จะได้เป็น เอ เอ็กซ์ ออกมา พื้นที่ตรงนี้ออกมา โอเคนะ ดังนั้นพี่ก็จะเขียนต่อว่า เอ บี เท่ากับ A พื้นที่ของเจ้าตัว A ถูกนะ ลบกับพื้นที่ของไอ้เจ้าตัว B โอเคนะ ถึงตรงนี้แล้วนะ พื้นที่วงกลมถูกไหมครับ พาย r กำลังสอง โอเคนะ สูตรพื้นที่ พาย r กำลังสอง ส่วนด้วยพื้นที่ของเจ้าตัว A พื้นที่ของเจ้าตัว A เนี่ย พี่บอกว่ามันมีรัศมีเท่ากับ สอง อาร์ อยู่ถูกไหม ก็เป็น พาย r กำลังสอง ก็จะได้เป็น สี่ พาย r กำลังสอง ถูกไหม รัศมีของมัน งงบอกนะครับ ลบกับพื้นที่ของเจ้าตัว plane B ตัวนี้ ถูกไหม ก็คือ พาย r กำลังสอง สงสัยถามนะ จะมีค่าเท่ากับที่เขียนต่อข้างล่างแล้วนะ พาย r กำลังสองส่วนด้วย สี่ลบหนึ่ง ถูกไหมครับ เป็น สาม พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสอง ตัดกันได้ โอเคป่ะ ไล่นะ ตรงนี้ยังเขียนเหมือนเดิม ดังนั้นจะมีค่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม ถูกป่ะ เพราะว่า พาย r มันตัดทิ้งได้ อืม ไล่ไปนะ ไล่ไปนะ ดังนั้นพี่ก็จะได้ เอ็ม บี ส่วนด้วย เอ็ม เอ็กซ์ ละ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม โอเคป่ะ นี่ไง ก็ไล่จาก เอ็ม บี ส่วน เอ็ม เอ็กซ์ เท่ากับ เอ บี ส่วน เอ เอ็กซ์ แล้วก็ไล่ เอ บี เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้มาถูกไหม แล้วพี่ก็เอาตัวพจน์เนี้ยก็คือตรงนี้ถูกป่ะ อ่ะ ก็จะได้มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม งงไหมครับ ถึงไหนแล้ว งงไหม งงไหม งงตรงไหน เอ่ย รีบบอกนะ ได้เศษหนึ่งส่วนสามปุ๊บ ก็จะได้ เอ็ม บี ส่วน เอ็ม เอ็กซ์ ถูกไหมครับ เราสามารถเอาไปแทนในสูตรนี้ได้ เอาเศษหนึ่งส่วนสามเข้าไปแทน นะ เอาเศษหนึ่งส่วนสามเข้าไปแทนนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวละ ตรงนี้พี่ตัดละ ดังนั้น x x นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม x b โอเคไหม
พี่คะสี่พายสี่พายอาร์กำลังสอง
ครับ สี่ พาย r กำลังสองมาจากไหนอะเวลาสูตร สูตรพื้น สูตรพื้นที่วงกลมถูกไหมครับ สมมติว่าพื้นที่ตรงนี้มีรัศมีเป็น r ถูกไหม ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ พาย r กำลังสอง แต่ถ้าพื้นที่ตรงนี้มีรัศมีเป็น สอง r ถูกปะ ก็จะเป็น พายวงเล็บด้วย สอง r ทั้งหมดกำลังสอง ใช่ปะ ก็จะเป็น สี่ พาย r กำลังสอง เพราะว่าไอ้ตัว area ของพื้นที่ A ตรงเนี้ย area ของพื้นที่ A ตรงเนี้ยมีค่ารัศมีเท่ากับ สอง อาร์ โอเคป่ะ พี่เลยแทนเป็นมีค่าเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง ดังนั้นพี่ก็จะได้เป็น x x เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม x b x x คืออะไร x b คืออะไร มา พี่จะอธิบายถึงนี้แล้วนะ x b ก็คือระยะ x คือระยะทางถูกไหม ความห่างอะไรอย่างเงี้ยของแผนของว่าของตัวเพน b ถูกป่ะครับ ดังนั้นไอตัว x b ตรงเนี้ยมันมีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่ r ถูกไหม ดังนั้นพี่จะแทน x b เท่ากับ r ถูกไหม ก็จะมีค่าเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม R อืม x x นะ ดังนั้นที่จุดจุดเดิมของไอตัว plane x เนี่ย ที่จุดเดิมของไอตัว plane x เนี่ย มันก็ต้องขยับ center of mass มันต้องเปลี่ยนแล้วถูกปะ center of mass อ่ะ มันจะกระเถิบไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม r กระเถิบไปด้านเนี้ย ไปอีกด้านหนึ่ง กระเถิบไปอีกเศษหนึ่งส่วนสาม r นะคือจุด center of mass ใหม่ที่มันกระเถิบออกมา x x ตัวเนี้ย อืม ก็คือเวลาเรามีแผ่นวงกลมแผ่นหนึ่ง แล้วเราแผ่นวงกลมแผ่นหนึ่งเนี่ย แล้วเจาะแผ่นวงกลมนั้นออกมา center of mass ของมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเท่าไหร่ เราต้องเอามาคำนวณ แต่ในที่เนี้ย มันเปลี่ยนไปเศษหนึ่งส่วนสาม r จากจุดเดิม โอเคไหมน่ะ ประมาณเนี้ยจดไม่ทันตรงไหนวะหรือเปล่าใช่มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะ โอเค น้องครับ สี่โมงสิบนะครับ เดี๋ยวพี่ให้พักเบรกห้านาที โอเค สี่โมงสิบ โอเค เพราะว่าเราเราเหลือแค่ solid body อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็จรวดละสองเรื่องละจะจบแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง ผ่อนคลายก่อนห้านาที อืม
ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นศูนย์เพราะว่ามันเหมือนเสมือนเป็นจุดแล้วอยู่ตรงแกนตรง origin นะครับ
จุดกลางใช่ครับ origin
คือไปอยู่ตรง origin พอดีใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ที่ให้เป็นศูนย์
ครับ
ตัวไหนเอ่ยตัวเนี้ยนะ โอ้มันวาดรูปให้ดูเอาให้เข้าใจนะครับ เรื่องเนี้ยสำคัญนะ ส่วนใหญ่มันจะถามกันเรื่องพวกเนี้ย เออพี่เปลี่ยนนะครับ ถ้าคนไหนเสร็จแล้วก็วาดรูปนี้รอไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราต่อไปเราจะพิจารณา Center of Mass ของแท่งกลมยาวแล้วบิดตัวเป็นเนี่ยครึ่งวงกลม โอเคป่ะ อีกหนึ่งเรื่อง แท่งกลมยาวแล้วบิดตัวเป็นครึ่งวงกลมอีกหนึ่งเรื่อง น้องๆเคยเรียนพวก เรเดียนอะไรพวกนี้มายังอะ เรเดียนได้แล้วนะ แล้วก็จะมีพวกการแบ่ง quarter อ่ะ ก็พวกลบบวกบวก ลบบวก บวกลบ อะไรพวกเนี้ย โอเคนะ ต่อไปมันจะมีอยู่ติดเดียวแหละ เออ ไอเรื่องเนี้ย ไอตัว plane ตรงเนี้ย เพราะว่า plane ตรงเนี้ยมันจะเกี่ยวอยู่พวกบนพิกัด x กับ y อยู่ไง บนพิกัด x กับ y มันก็จะมีพวกบวกบวกลบบวกอะไรพวกนี้อยู่ด้วย อืม แต่ว่าเรียนพวกเรเดียนมาแล้วถูกปะ ก็คือถ้าหนึ่งวงกลมเต็มรูปเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับสองพายปะ แต่ถ้าเป็นครึ่งวงกลมเนี่ย ระยะทางมันก็คือพายถูกไหม เออ โอเค ไม่ได้ฟัง ขึ้นเลยไหม หรือว่าจะพักก่อน ต่อเลยไหม ฮะ อ่าน้องๆ เดี๋ยวเก็บเพิ่มเติมอีกสักเรื่องหนึ่งอีกนิดนึง ก็คือพี่จะมีมันจะมีถูกปะไอตัวความหนาแน่นอะที่พี่พูดอะมันจะมี